โฉมหน้าแชมป์ VNL 2023 ทีมชายเอเชียได้เฮทีมชาติญี่ปุ่นสร้างประวัติศาสตร์ โฉมหน้าแชมป์ VNL 2023 ทีมชายเอเชียได้เฮทีมชาติญี่ปุ่นสร้างประวัติศาสตร์ ในที่สุดก็ได้เห็นโฉมหน้าแชมป์ VNL 2023 ครบทั้งสองประเภท ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ได้แชมป์เป็นสาวๆจากตะวันออกกลางอย่างทีมชาติตุรกี และแชมป์วอลเลย์บอลชายเนชั่นลีก 2023 ที่เพิ่งได้มาหมาดๆก็คือหนุ่มๆยุโรปจากทีมชาติโปแลนด์ โดยหนุ่มโปแลนด์ดับฝันหนุ่มๆจากสหรัฐอเมริกา หลังจากที่เข้าชิง3ครั้งต้องกลายเป็นพระรองทั้ง3ครั้ง 2019 2022 2023 เอาชนะสหรัฐอเมริกาไป 3-1 เซต 25-23 26-24 25-18 25-18 คว้าแชมป์สมัยแรกในรายการนี้ไปได้สำเร็จ ขณะเดียวกันในคู่ชิงที่ 3 ก็เป็นหนุ่มๆแดนปลาดิบหนึ่งเดียวจากเอเชียสามารถล้ม อิตาลีไปได้อย่างสนุก 3-2 เซต 25-18 25-23 17-25 17-25 15-9 สร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมชาติจากเอเชียที่ทำผลงานที่ดีที่สุดในรายการนี้ ทั้งนี้สรุปอันดับหลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลชายเนชั่นลีก 2023 มีดังต่อไปนี้ 1. โปแลนด์ 2. สหรัฐอเมริกา 3. ญี่ปุ่น 4. อิตาลี 5. อาร์เจนตินา 6. บราซิล 7. สโลวีเนีย 8. ฝรั่งเศส 9. เซอร์เบีย 10. เนเธอร์แลนด์ ส่วน 8 รางวัลส่วนบุคคลผู้เล่นยอดเยี่ยมมีดังต่อไปนี้ MVP พาเวล ซาตอสกี้ โปแลนด์ หัวเสายอดเยี่ยม 1 อเล็กซานเดอร์ สลิฟกา โปแลนด์ หัวเสายอดเยี่ยม 2 ยูกิ อิชิกาวะ ญี่ปุ่น บอลเร็วยอดเยี่ยม 1 ยาคุบ โคชานอฟสกี้ โปแลนด์ บอลเร็วยอดเยี่ยม 2 เดวิด สมิธ สหรัฐอเมริกา เซตยอดเยี่ยม ไมก้า คริสเตนสัน สหรัฐอเมริกา บีหลังยอดเยี่ยม ลูคัส คาสมาเรก โปแลนด์ ลิเบโรยอดเยี่ยม พาเวล ซาตอสกี้ โปแลนด์